เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป Ugphone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ Ugphone ช่วยคุณ ตกวันละ 10 บาทก็สามารถ AFK ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ 20 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง Ugphone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ
Oh my god!
ตอนนี้อยู่เกม Special Anime Defender นะครับผมก็เป็นเกมแนว TD เกมใหม่มาอีกแล้วนะฮะ มาอีกแล้ว <laughs> ใช้คำว่ามาอีกแล้วนะครับ ก็สวยเหลือเกินนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ จริงๆผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมลืมกดเปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์ไว้ตลอดเลย เดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่โค้ดครับ โค้ดก็จะมี 12K อันนี้ปุ๊บ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ release นะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วกด redeem ไป คือผมใส่มาแล้วนะฮะ เราก็จะมี gem มา น่าจะ 2,050 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้เป็นไร เป็นร้านขายของนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน AFK นะฮะ มาดูทางด้านขวาก่อนนะครับ ทางขวา คือตรงนี้ผมไม่รู้เขาทำมาทำไมนะ เนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็เป็นโหมด story นะฮะ นี่ story อย่างนี้เลย story mode แล้วก็ตรงนี้เป็นการสุ่มนะครับ สุ่ม buff ให้ตัวละคร แล้วก็เป็น summon นะฮะ ซึ่ง summon เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เดินดูก่อน evo ตัวละครนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ evo ตัวละครได้นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้เป็นการ craft นะฮะ craft อย่างนี้เลย นี่ แล้วก็เป็น challenge นะครับ challenge เขาก็จะบอกว่า challenge ตอนนี้เป็น challenge อะไรครับ มาดูป้ายต้องดูใกล้ๆนะฮะ ดูไกลๆเบลอเบลอมาก <laughs> ต้องมาดูใกล้ๆนะฮะ ระยะประมาณนี้ก็ได้ โอเค ก็จะบอกนะฮะ มันจะเปลี่ยนทุกๆกี่ชั่วโมงก็ไม่แน่ใจ อันนี้เหลืออีก6นาทีก็จะเปลี่ยนแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นโค้ดเอาวนกลับมาที่เดิมแล้ว มาผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะฮะ คือผมใส่โค้ดมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็เปิดไปเขาเรียกนะ เปิด unit นะครับ จนได้ mythic เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูนะครับ อันนี้คือคลิปที่ผมอัดไว้แล้วแต่ไม่ได้อัดเสียงไว้ ลืมเปิดไมค์ นี่ฮะ มันได้เป็น mythic แต่ได้อะไรเป็น mythic คืออะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ใช่ตัวละครอย่างนั้นเหรอ ได้เป็นสุ่มนิสัยอย่างนั้นเหรอ เอามาทำไมอ่ะพี่ โอ้โห ผมแทบร้อง ได้เป็นไอตัวนี้ฮะ นี่เลือก unit ยังไง select unit อ๋อลองสุ่มหน่อยละกันนะฮะ reroll ได้ระยะ3โอ้สุ่มเป็น mythical อะไรการสุ่ม unit มีอย่างนั้นด้วยเหรออ่ะมาเราลองเล่นกันดูฮะ ว่าจะเป็นไง ใส่ซาสึเกะเข้าไปแล้วก็หัวหน้า อดีตอะไรนะอดีตเสาหลักนะครับ มี3 story นะครับ story ละ6 stage นะฮะ โอเค ไประดับ normal ก่อน normal ไม่บอกนะครับว่าเราจะได้อะไรจากด่านบ้างเนาะ แล้วก็ start ได้เลยนะครับ ขอเป็น normal แล้วกัน quick start ไป เป็นยังไงบ้างไปดูกันนะฮะ เคยไหมสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที และนี่คือสวรรค์ของคนดวงเกลือ ต้องนี่เลย BewPakorn Shop มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับ และยังมี gem จำหน่าย ทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defender รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
Yeah, boy.
ตอนนี้เป็นไม่มีตังค์แล้วทำไมถึงไม่มีตังค์อ๋อต้องกดเริ่มก่อน ได้ตังค์มา500ครับ ได้วางตัวนี้ได้ตัวเดียว เป็น cursor นะฮะ นี่วางไป ขั้นแรก52โจมตี52 cooldown 6วิแล้วก็ระยะ14เอ๊ะมองไม่เห็นแป๊บหนึ่ง สามารถปรับอะไรได้ skip wave ได้ฮะ ปิดเอฟเฟกได้แล้วก็ปิด damage ได้นะฮะ wave ที่ 2 ครับ โอเค เฮ้ย คือผมรู้สึกว่า เอาจริงๆนะ คือไม่ได้อยากว่าเกมที่แล้วนะ เกมไออะไรนะ เกมที่ผ่านมาน่ะ คือด่านแรกมันควรเป็นอย่างนี้เว้ย ไม่ใช่ด่านแรกเอาโหดมาเลยอ่ะ ว้าว มาแล้ว อันนี้โจมตีเป็นทรงกรวยนะฮะ ผมไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่คำว่าทรงกรวยมัน เดี๋ยวผมพูดไม่ชัด ยิ่งพูดทีถึกๆอยู่ ออร่าสวยนะ นี่ระดับ legendary แล้วเนี่ย นี่จากเรื่องไอ้นี่ปะอะไรนะ โตเกียวกูลปะใช่ไหม ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยดูเหมือนกันนะครับ เห็นจากตาเป็นสีดำผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มั่วเอา อ่ะ อัพขึ้นไป อัพไป อัพไป อัพ ตังค์ไม่พอ โอเค มันจะต้องวางเพิ่มนะครับ เพราะว่า มันมาเยอะเนาะ เฮ้ย แต่เขาทำเอฟเฟกต์ดี สวย แต่หน้าล็อบบี้มันจะแปลกๆไปหน่อย คือหน้าล็อบบี้มันก็สวยแหละ แต่บางอย่างมันยังไม่โอเคเท่าไหร่ ไม่สามารถ speed ได้ใช่ไหมอ่ะ ยังไม่ speed ไม่ได้ฮะ อันนี้ก็เป็นเกมแนวอนิเมะที่เป็น Tower Defense นะครับ ทยอยออกมากันเยอะแล้วนะฮะ ก็จะเหลืออีกไม่กี่เกมที่เราตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะฮะ แล้วก็เราก็รู้ว่าเกมไหนเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เลือกที่จะเล่นนะครับ เราจะไม่เล่นทุกเกม เพราะว่าถ้าเล่นทุกเกมมันไม่ไหวฮะ คือตอนนี้เอาจริงผมมีประมาณ 6 รหัสได้แล้วฮะสำหรับเกมอนิเมะแนว Tower Defense เนาะ มันก็ต้องแบ่งแยกกันเล่นบ้าง แต่ถ้าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะไปเล่นให้มันจบๆไปนะฮะ โอเค อัปเกรดไป เงิน 7,000 นะครับ ตอนนี้ยังไม่รีวิวตัวละครนะครับ เล่นก่อน ขอเล่นก่อน อัปเกรดไป ปั๊บ ยังไม่ขั้นสุดท้ายฮะ โจมตี 200 เปลี่ยนท่าโจมตีเป็น cursor วงธรรมดา กระโดดไปแล้วก็ปล่อยไฟ ผมตกใจเลย ตอนแรกผมเปิดผมนึกว่าผมได้ mythic กระโถเอ้ย ที่ไหนได้ไม่ใช่ตัว mythic ได้ reroll มาแทนเฉย โอ้โห ดีใจเกินเลย ผมก็หาแล้วออกเข้าเกมใหม่ด้วยนะ แต่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ตัวเองออกเข้าเกมใหม่ เพราะว่าหันมามองไมค์แล้ว ไมค์ไม่ขึ้นครับ ไม่งั้นอัดจบคลิปแน่ๆ ไม่งั้นอัดยันจบคลิปแน่ๆ แล้วไมค์ไม่มีเสียงอะแล้วคลิปไม่มีเสียงนี่จบเลย ข้างล่างลงได้ไหม ลงไม่ได้ฮะ นี่ก็รันที่จะลงจริง wave 12 แล้ว โอเค มีกี่ wave เนี่ย เข้าสู่ wave ที่ 13 ครับ 15 wave หรือเปล่านะซาสึเกะออกลงมั่งซาสึเกะ cooldown 6 วินะครับ อันนี้มีระยะเท่าไหร่นะ ระยะ 3 ป่ะ ระยะ 3 วงไม่กว้างมากนะ วงไม่กว้างเวอร์นะครับ แล้วก็ไม่กว้างเลย เกมบางเกมนี่วงกว้างเวอร์เลยนะครับ แต่อันนี้มันก็รู้สึกว่ามันจะแคบๆไปนะ แคบจริงขนาดมีระยะ 3 อ่ะ อัพไป max แล้วฮะ 330 โอเค auto skip เลยได้ไหม auto skip ไปเลย ตรงนี้โจมตี 6 วิอ่ะ อัพซาสึเกะบ้างครับ นี่ปะเขาให้ เดี๋ยวเกมนี้ผมก็ว่าน่าจะเล่น story ให้มันจบๆไปนะครับ เหมือนเกมเขาเรียกเกมอีกเกมหนึ่งที่เพิ่งออกมาชื่อเกมอะไรนะ Multiverse นะฮะ Multiverse ผมก็เล่น story ใกล้จบแล้วนะ เหลือเก็บระดับ hard อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เล่น story ให้มันจบๆไปเวลาเขามีอัปเดตมาอันไหนดีๆ ก็อาจจะเข้ามาเล่นนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลากลับไปเล่น story นะครับ ช่วงนี้ ไม่ได้ฟาร์มเกมนู้นเกมนี้ผมก็เล่น story ไปก่อนนะครับ โอเคมี 15 wave นะฮะ บอสออกมาแล้ว ได้ถั่วเซียนมา เซนสุบิน ได้มาทำไมไม่ขึ้นทีเดียว ได้ gem มา 80 gem ฮะ Back to lobby โอเค ขอไปดูร้านค้าสักนิดหนึ่ง quest นะครับ อย่าง story เก็บมา Infinity โอเค ช่วงแรกก็น่าจะต้องรับจาก story รับจาก quest ไปก่อนพวก gem นะฮะ น่าจะหายากอยู่ช่วงแรก มา shop มีอะไรบ้างนะครับ มี VIP ลดราคา summon 20%นะครับ แล้วก็ได้ของจากได้ Exclusive Name Tag นะฮะ ก็คือชื่อบนหัวเป็น Exclusive VIP นั่นเอง ตามเกมทั่วไปเลยนะครับผม แล้วก็คูณ 2 AFK นะครับ โอเค Display 3 unit นะฮะ Display 3 unit in lobby อ่ะ และที่เหลือก็จะเป็น gem กับ Potion Lucky นะครับ คือผมชอบเกมแนว Team Defender Tower Defense อยู่อย่างหนึ่งคือ game pass มันไม่เยอะนะฮะ หลักๆมันจะเน้นไปที่ VIP กับ Lucky นะครับ หลักๆมันจะเน้นไปแค่นี้นะฮะ ซึ่งเกมทุกเกมมันจะมีพวก gem ขายพวกอะไรอยู่แล้วแหละ แต่ส่วนมากก็จะหากันเอาเองหามาเปิดนะครับเพราะว่าเกมพวกนี้มันขายแพงมากๆนะครับ แรกๆมันอาจจะหายากแหละ หลังๆมันจะหาง่ายมากๆครับ แล้วก็ มันจะมองว่าราคามันแพงไปเลย นะฮะ โอเค เกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเกมนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะไปเล่น story ให้จบเนาะ แล้วก็จะหาตัว ละครเผื่อๆไว้บ้างนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เล่นหนักขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า Defender มันเพิ่งอัปเดตแล้วผมยังเล่น ไปไม่ถึงไหน <laughs> Story Defender ผมยังไม่จบเลยจริงๆโอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ก่อนอื่นเลยครับก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า เราสามารถ feed ได้ โอเค feed ได้นะครับ ฟีดได้เอาตัวละครที่ซ้ำกันมาใส่เพื่อ up level นะครับผม ก็ได้ จะจบคลิปอยู่แล้ว <laughs> เพิ่งมาทำโอเค ลองฟีดดู โอเคเวล6แล้วฮะ แล้วก็ไม่มี crossing ให้ใส่หรือเปล่า ทำไมใส่แต่ทำไมซาสึเกะถึงมายืนแทนอะไรเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ฮะเอาไปเจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันครับ
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?